ครับผมพามาชม รุ่น 88 ฟองที่ลูกค้าถามว่า ราคาถูกขนาดนี้ ระบบการทำงานเป็นแบบไหน ลูกค้าสงสัยหลายเจ้าครับ ดูครับระบบควบคุมด้วยตัวควบคุม MX18 พ่นหมอกตัวใหญ่นะครับ รุ่นนี้มีพ่นหมอกนะครับ 88 ฟองรุ่นนี้ ให้ลูกค้าดูนะครับ ระบบจะเหมือนกับรุ่นตัวใหญ่เลยครับ ถาดก็จะเป็น ถาดฟัก 88 ฟอง จะใส่ได้ 88 ฟองด้านล่างก็จะเป็นถาดเกิด ระบบการทำงานของถาดก็คือจะทำงานทุก1 ชั่วโมงครึ่งผมจะตั้งไว้1 ชั่วโมงครึ่ง การปรับถาดจะเป็นอัตโนมัติทั้งหมด ลูกค้าหลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมราคาถูก ระบบการทำงานจะเป็นแบบไหน ดูครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อพ่นหมอกนะครับ ถ้าต่อพ่นหมอกความชื้นก็จะได้ปกติ อันนี้ผมลองตัวอุณหภูมิลองตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิ ทำจากแผ่นพลาสวูดเหมือนทุกรุ่นทั่วไปครับ ระบบจะสั่งงานอัตโนมัติคือการกลับไข่ทุก1 ชั่วโมงครึ่ง จะมีระบบควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นอัตโนมัติครับผม กลับไข่อัตโนมัติ ใครได้ตัวนี้ไปคุ้มครับรุ่นนี้คุ้มเพราะว่าเดี๋ยวหลังช่วงปีใหม่จะขยับราคาขึ้นแล้วครับ แล้ว คุ้มครับตัวนี้รุ่นนี้ มีพัดลมระบายอากาศ อากาศร้อนเกินก็จะระบายอากาศเสียทิ้ง อากาศร้อนเกินก็จะระบายอากาศร้อนเกินออก จะมีระบบระบายอากาศร้อนอากาศ เสียทุก1 ชั่วโมง ตัวนี้ครับจะดูดพัดลมตัวนี้จะดูดอากาศเสียทิ้ง ทำงานด้วยฮีตเตอร์แท่งแก้วครับ ระบบทำงานก็จะเป็นอัตโนมัติทั้งหมด รุ่นนี้ผมจะให้แค่ 5 เครื่องครับ ในราคา 4,900 บาทรวมส่ง ก่อนปีใหม่ครับถ้าหลังปีใหม่จะขยับราคาขึ้นแล้วครับ รุ่นนี้จะอัพราคาขึ้นหลังปีใหม่ ระบบควบคุมอุณหภูมิความชื้นอัตโนมัติ ควบคุมความชื้นด้วยตัวพ่นหมอกขนาด3 ลิตรตัวนี้เลยครับ ท่านใดสนใจรีบสั่งจองเลยครับผมให้แค่5ตัวก่อนปีใหม่ครับ หลังปีใหม่มาราคาไม่ได้แล้วครับ ราคา 4,900 บาทรวมส่ง